สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยังไม่รู้ชะตากรรม ลูกกตัญญูที่สูญหายไปกับสายน้ำ ปภ.เร่งค้นหาลูกกตัญญูว่ายน้ำไปช่วยพ่อ แต่สูญหายไปกับสายน้ำ วันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นายสมหวัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนายสายัน หัวหน้าสำนักงานปภ.แพร่ เข้าตรวจสอบให้การช่วยเหลือประชาชน หลังบัญชาการเหตุน้ำป่าไหลหลาก และดินสไลด์ในพื้นที่บ้านปากห้วยอ้อย หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเวียง บ้านห้วยห้อมพัฒนา หมู่ 13 ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้น มีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตร โดยระหว่างสำรวจความเสียหายสะพานคอนกรีตขาด บ้านห้วยห้อม หมู่ 13 จำนวน 1 แห่ง มีผู้สูญหาย 1 คน คือนายจิรวัฒน์ อายุ 25 ปี หน่วยงานต่างๆ และประชาชนในพื้นที่กำลังเร่งค้นหา รวมทั้งมีดินสไลด์โดยทั่วพื้นที่ ทำให้บ้านนายวิชัย บ้านเลขที่ 120 หมู่ 13 ตำบลบ้านเวียง เสียหาย 1 หลัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้ให้กำลังใจแก่ครอบครัว ผู้ได้รับความเสียหาย พร้อมมอบสิ่งของยังชีพแก่ประชาชน สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันคลี่คลายแล้ว ฝนในพื้นที่หยุดตก ปริมาณน้ำเริ่มลดลง เส้นทางคมนาคมสามารถสัญจรได้แล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างค้นหาผู้สูญหาย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย ทั้งนี้จังหวัดแพร่ได้จัดสรรวงเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดให้แก่อำเภอ อำเภอละ 500,000 บาท ในขณะเดียวกันเร่งติดตามหาตัวนายจิรวัฒน์หนุ่มลูกกตัญญูที่ว่ายน้ำช่วยพ่อถูกน้ำท่วมจนสูญหายไปกับสายน้ำเมื่อ 21 สิงหาคม และยังไม่ทราบชะตากรรมผ่านพ้นไป 1 วัน 1 คืนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ